รอบรอง เจ้าภาพ คู่ปรับตลอดกาล นี่คือ สาม คำที่บ่งบอกความเดือดของเกมที่กำลังจะมาถึง ช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปะทะอินโดนีเซีย พวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน สถิติบอกอะไรเรา โค้ชวังจะส่งใครลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง ถ่ายทอดสดช่องไหนบ้าง และที่สำคัญเราจะผ่านพวกเขาไปได้อย่างไร ทุกคำถามที่คุณอยากรู้ คลิปนี้มีคำตอบทั้งหมด ไปเจาะลึกพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่เราจะไป tackle ข้อมูลกันต่อ ถ้าพวกเราคือทีมเดียวกัน แล้วพร้อมจะลุยไปกับช้างศึก ผมขอเข้าสกัดเวลาเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง ช่วยกันอัดไลค์ให้คลิปนี้ดังไปถึงอินโด แชร์ไปเรียกเพื่อนร่วมทีมมาเชียร์ด้วยกัน และที่สำคัญที่สุด เสียบปุ่ม subscribe ช่องต้นกล้า Tackle แล้วสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย
สวัสดีครับแฟนบอลชาวไทยทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ต้นกล้า Tackle ครับ และวันนี้เรามีเรื่องใหญ่มาคุยกัน บอกได้คำเดียวว่า นี่คือบิ๊กแมตช์ที่แฟนบอลชาวไทยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ได้เดินทางมาถึงรอบที่เข้มข้นที่สุด นั่นคือรอบรองชนะเลิศ และคู่ต่อกรของทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ของเราในรอบนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่เป็นคู่ปรับตลอดกาลอย่างการูด้าอินโดนีเซียนั่นเองครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ พวกเขาลงเล่นในฐานะเจ้าภาพ โอ้โห แค่คิดก็เดือดแล้วใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะไปลุ้นระทึกกันในคืนวันศุกร์นี้ วันนี้ผมจะขอพาทุกคนไปเจาะลึกส่องฟอร์มคู่แข่งของเราแบบทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ กุนซือ สไตล์การเล่น ไปจนถึงผู้เล่นคนสำคัญ เพื่อให้เราได้รู้ว่า อินโดนีเซียชุดนี้มีดีอะไร และทัพช้างศึกของเราต้องเตรียมรับมือกับอะไรบ้าง และแน่นอนครับ ช่วงท้ายคลิป ผมมีการคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยมาฝากกันด้วยครับ เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มวิเคราะห์คู่แข่งของเรา อย่างทีมชาติอินโดนีเซียกันก่อนเลยดีกว่า ต้องบอกตามตรงว่า อินโดนีเซียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่าเป็นของจริงครับ พวกเขาไม่ใช่ทีมที่จะมาเล่นๆ ถ้าเราย้อนดูผลงานในอดีตของพวกเขาจะเห็นได้ว่า น่ากลัวมากๆ อินโดนีเซียเคยคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วหนึ่งสมัยในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งความเจ็บปวดของแฟนบอลไทยในตอนนั้นก็คือ พวกเขาเอาชนะทีมชาติไทยของเราในนัดชิงชนะเลิศไปด้วย สกอร์ สองต่อหนึ่ง คว้าแชมป์ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ และนั่นยังไม่หมดนะครับ ในการแข่งขันครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพัน ยี่สิบสาม พวกเขาก็ยังคงรักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยม ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้ง แต่ก็น่าเสียดายสำหรับพวกเขาที่ไปแพ้ในการดวลจุดโทษให้กับทีมชาติเวียดนามไปทำให้ได้แค่ตำแหน่งรองชนะเลิศ แต่การเข้าชิงสองครั้งล่าสุดก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาคือทีมระดับท็อปของภูมิภาคนี้ในรุ่นอายุนี้อย่างแท้จริงครับ มาดูกันที่แม่ทัพของพวกเขากันบ้างครับ คนที่คุมทีมอินโดนีเซียชุดนี้ โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เขาคือเจอรัลแวนเดนเบิร์กกุนซือมากประสบการณ์ชาวเนเธอร์แลนด์วัย หกสิบเอ็ด ปี ชื่ออาจไม่คุ้นหูแฟนบอลรุ่นใหม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าบอกว่าเขาคือหนึ่งในขุนพลทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ชุดประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรในปี หนึ่งเก้าแปดแปด มาแล้วล่ะก็ ต้องร้องโอ้โหกันเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าดีกรีทั้งในฐานะผู้เล่น และประสบการณ์การคุมทีมนั้น เหลือล้นจริง ๆ ครับ การมีโค้ชระดับนี้คุมทัพอยู่ข้างสนาม ย่อมทำให้นักเตะอินโดนีเซียมีความมั่นใจและมีแท็กติกที่น่ากลัวอย่างแน่นอนครับ งานนี้บอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายๆสำหรับโค้ชวังและลูกทีมของเราแน่นอน
เอาละครับ หลังจากที่เราทราบโปรไฟล์ของกุนซือระดับตำนานของพวกเขาไปแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงสไตล์การเล่นและแท็กติกที่เจอรัลฟาเดนบอกนำมาใช้กับทีมชาติอินโดนีเซียชุดนี้กันดีกว่าครับ จากฟอร์มที่เห็นในรอบแรก อินโดนีเซียจะยึดระบบการเล่นหลักๆ เลยคือ สี่ สาม สาม ครับ ซึ่งเป็นระบบยอดนิยมของฟุตบอลสมัยใหม่ที่เน้นการครองบอลและเกมรุกที่ดุดัน แต่ความน่ากลัวของพวกเขาไม่ได้มีแค่นั้นครับ สไตล์การเล่นของอินโดชุดนี้ถือว่ายืดหยุ่นและหลากหลายมากๆ การขึ้นเกมบุกของพวกเขาไม่ได้พึ่งพาแค่รูปแบบเดียว พวกเขาสามารถโจมตีได้ทั้งจากพื้นที่ริมเส้นทั้งสองฝั่ง ที่มีผู้เล่นความเร็วสูงคอยกระชากลากเลื้อย หรือจะเปลี่ยนมาเจาะทะลุทะลวงจากตรงกลางก็ทำได้อย่างอันตรายเช่นกัน และอีกหนึ่งจุดเด่นที่ถือว่าเป็นลายเซ็นของทีมชาติอินโดนีเซียในทุกๆ ชุดเลยก็คือ พละกำลังและความขยันครับ พวกเขาจะวิ่งไล่บี้ ไล่เพรสซิ่งสูงตั้งแต่แดนหน้า ไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้มีเวลาหายใจหายคออย่างง่ายดายแน่นอน ซึ่งนี่จะเป็นบททดสอบสำคัญของแผงหลังและกองกลางของเราเลยครับ ว่าจะสามารถเอาตัวรอดจากการเพรสซิ่งที่หนักหน่วงแบบนี้ได้หรือไม่ ยังไม่หมดครับ ทีเด็ดที่อันตรายที่สุดของพวกเขาที่ทีมชาติไทยต้องระวังเป็นพิเศษเลยก็คือ ลูกตั้งเตะและลูกทุ่มไกลครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกหรือลูกเตะมุม พวกเขามีตัวเปิดบอลที่แม่นยำและมีผู้เล่นที่เข้าทำในกรอบเขตโทษได้ดีมากๆ ส่วนลูกทุ่มไกลนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แทบจะเหมือนลูกเตะมุมเลย สามารถทุ่มจากข้างสนามเข้ามาลุ้นในกรอบเขตโทษได้ตลอดเวลา ซึ่งเป็นอาวุธที่เราเคยโดนเล่นงานมานับครั้งไม่ถ้วน ต้องมีสมาธิและประกบตัวให้ดีมากๆครับ ในจังหวะเหล่านี้ แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับ ถึงแม้เกมรุกของพวกเขาจะดูน่ากลัว แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีจุดอ่อนเลย จากที่ผมได้ดูฟอร์มมา จุดอ่อนที่เห็นได้ชัดที่สุดของอินโดนีเซียชุดนี้ก็คือ ความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายครับ หลาย ๆ ครั้งที่พวกเขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้สวยงาม แต่กลับจบสกอร์กันได้ไม่ดีพอ ทั้งยิงทิ้งยิงขวางหรือจ่ายบอลพลาดในจังหวะสำคัญ ซึ่งทำให้โอกาสทองหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย และนี่อาจจะเป็นจุดที่เราสามารถฉกฉวยความได้เปรียบได้ครับ ถ้าเกมรับของเราเหนียวแน่นพอ รอให้เขาพลาด แล้วใช้จังหวะสวนกลับเร็วโจมตี ก็น่าจะมีโอกาสสร้างปัญหาให้พวกเขาได้เช่นกัน ทีนี้เราลองมาดูรายชื่อผู้เล่นที่น่าจับตามองของฝั่งอินโดนีเซียกันบ้างดีกว่าครับ ว่ามีใครที่เป็น key man สำคัญของทีมชุดนี้บ้าง เริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ถึงแม้จะมีถึง สาม คน แต่คนที่น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงก็คือมูฮัมหมัด อานดริยาซา นายทวารมือหนึ่งหมายเลขหนึ่งครับ ขยับมาที่แผงหลัง หัวใจสำคัญของพวกเขาเลยก็คือเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมหมายเลขสองมูฮัมหมัดเฟอร์รารีที่มีความแข็งแกร่งและประสบการณ์สูง ยืนคู่กับกาเด็กอาเรลหมายเลขสี่ ส่วนแบ็กซ้ายขวาก็จะมีคากังรูเดียนโตเบอร์ สาม และโดนี่ตรีปามุงกัสเบอร์ ห้า ครับ มาที่แผงมิดฟิลด์กันบ้าง คนที่จะเป็นตัวคุมจังหวะเกมเลยก็คือหมายเลข หก โรบี้ดาวิส และมีโทนี่ฟิมันซา หมายเลข เจ็ด คอยช่วยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ข้างๆ และสุดท้ายได้แผงเกมรุก สาม ประสานแดนหน้าของพวกเขาที่อันตรายสุดๆ ก็คือเรฮันฮันนันหมายเลข แปด ยาดานยาฟี่หมายเลข เก้า ปีกความเร็วสูงอย่างระมัดอาชูน่าหมายเลข สิบเอ็ด และกองหน้าตัวเปล่าที่จบสกอร์ได้ดีอย่างฮอกกี้การากาซึ่งแต่ละคนก็มีจุดเด่นแตกต่างกันไป แต่รับรองว่าสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับของเราได้ตลอด เก้าสิบ นาทีแน่นอน
หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมของทีมอินโดนีเซียไปแล้ว คราวนี้เรามาดูสถิติที่น่าสนใจมากๆกันบ้างครับ นั่นคือสถิติการพบกันระหว่างทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กับอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสาม ครับ ตัวเลขพวกนี้บอกอะไรเราได้เยอะเลยทีเดียว ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดนะครับ ทั้งสองทีมเคยดวลแข่งกันมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้ง ถือว่าเจอกันบ่อยมากๆ และสถิติโดยรวมก็เป็นฝั่งทัพช้างศึกของเราที่ทำได้ดีกว่าครับ โดยทีมชาติไทยสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง สิบสาม ครั้ง เสมอกันไป สาม ครั้ง และพ่ายแพ้ให้กับอินโดนีเซียไป เจ็ด ครั้งครับ ฟังดูแล้วก็เหมือนว่าเราจะข่มพวกเขาอยู่พอสมควรใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งชะล่าใจไปครับ เพราะถ้าเราเจาะลึกลงไปเฉพาะในรายการ ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม รายการนี้โดยเฉพาะสถิติกลับตาลปัตรเลยครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้เรากับอินโดนีเซียเคยเจอกันมาทั้งหมด สอง ครั้ง และผลปรากฏว่า อินโดนีเซียเป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติไทยของเราได้ทั้งสองครั้งครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเรายังไม่เคยเอาชนะพวกเขาได้เลยในรายการนี้ ครั้งแรกก็คือในนัดชิงปี สองพันสิบเก้า ที่เราแพ้ไป หนึ่งต่อสอง และครั้งล่าสุดก็คือในรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่เราก็พ่ายไปอีก หนึ่งต่อสาม ครับ นี่คือสถิติที่น่ากังวลและเป็นเหมือนอาถรรพ์ที่เราต้องทำลายให้ได้ในเกมวันศุกร์นี้
มันไม่ใช่เกมรอบรองชนะเลิศธรรมดา แต่มันคือแมตช์แห่งศักดิ์ศรี และเป็นโอกาสที่เราจะได้ล้างตาพวกเขาในรายการนี้ให้ได้สักที เอาละครับ หลังจากวิเคราะห์คู่แข่งกันไปแบบเต็มๆแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะหันกลับมาดูความพร้อมของทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ของเรากันบ้าง ว่าก่อนเกมสำคัญนัดนี้ทีมของเราเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับทีมชาติไทยการคุมทีมของโค้ชวังทวัชชัยดำรงอ่องตระกูล ต้องยอมรับว่าฟอร์มในนัดล่าสุดที่เสมอกับเมียนมาไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์นั้น ยังไม่น่าประทับใจแฟนบอลเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะปัญหาในเกมรุกที่ดูจะยังขาดความเฉียบคม และจินตนาการในการเข้าทำอยู่พอสมควรทำให้สถิติ ห้า นัดล่าสุดของเราในทุกรายการอยู่ที่ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สาม เกม ถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่โค้ชวังและทีมงานต้องรีบแก้ไขโดยด่วน ก่อนจะลงสนามเจอกับเจ้าภาพครับ ในส่วนของความพร้อมด้านตัวผู้เล่น มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่นิดหน่อยครับ นั่นคืออาการบาดเจ็บของชนะพัฒน์บัวพันธ์ ปราการหลังตัวกลางคนสำคัญของเรา ซึ่งต้องรอเช็คความฟิตกันจนถึงนาทีสุดท้ายเลยครับว่า จะพร้อมลงสนามช่วยทีมในเกมนี้ได้หรือไม่ ถ้าชนะพัฒน์ลงไม่ได้จริง ๆ ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับเราเลยครับ เพราะเขาคือหัวใจในเกมรับของเรา แต่ในข่าวดีก็คือ ผู้เล่นตัวหลักคนอื่นๆนั้นฟิตสมบูรณ์เต็มร้อย ไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือติดโทษแบนอะไรแต่อย่างใดครับทำให้โค้ชวังยังมีขุมกำลังให้เลือกใช้งานได้อย่างเต็มที่ครับ ทีนี้ก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยกันแล้วครับ นั่นคือการคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยที่จะลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและแท็กติกที่โค้ชวังน่าจะเลือกใช้ ผมขอคาดการณ์ line up ในระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม ดังนี้ครับ
มาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูกันเลยครับ มือหนึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากหมายเลขหนึ่งสรวัตรโพสมันครับ ด้วยฟอร์มการเซฟที่เหนียวแน่นและปฏิกิริยาที่ว่องไว เขาคือความหวังของเราในการป้องกันประตูจากเกมรุกที่ดุดันของอินโดนีเซียครับ ขยับมาที่แผงหลัง สี่ คนครับ แบ็คขวาผมคาดว่าจะเป็นหมายเลข ยี่สิบสอง สพลน้อยวง ที่มีความเร็วและความขยันในการเติมเกมรุก ส่วนแบ็กซ้ายต้องยกให้หมายเลข ยี่สิบเอ็ด พลเอกมณีกร ที่เล่นได้อย่างแข็งแกร่งทั้งเกมรับและเกมรุกครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟถ้าหากชนพัฒน์บัวพันธ์ไม่ฟิตพอ ผมเชื่อว่าโค้ชวังจะเลือกใช้หมายเลข สาม ภัทรพลศึกษากิจ ยืนคู่กับหมายเลข สิบหก พิชิตชัยเสียนกระโทก ซึ่งทั้งคู่ต่างก็มีรูปร่างสูงใหญ่ สามารถรับมือกับลูกกลางอากาศของอินโดนีเซียได้เป็นอย่างดีครับ มาที่แผงมิดฟิลด์สามคน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของทีมเลยครับ ตำแหน่งกองกลางตัวรับจะเป็นหน้าที่ของหมายเลข หก สิทธาบุญล่าครับ เขาจะเป็นคนคอยตัดเกม สกรีนบอลก่อนถึงแผงหลัง ซึ่งเกมนี้เขาต้องทำงานหนักมากๆเลยครับ ขยับขึ้นมาเป็นกองกลางคู่กลางสองคน คนแรกคือกัปตันทีมของเรา หมายเลข ห้า เสกสรรราตี ที่จะคอยเชื่อมเกมจากหลังไปหน้า เป็นไดนาโมขับเคลื่อนทีม และอีกคนคือหมายเลข สิบแปด สงครามสมุทรน้ำพึ่ง ที่มีทีเด็ดจากการสอดขึ้นไปทำประตูจากแถว สอง ครับ
และสุดท้ายครับ สามประสานในแดนหน้าที่จะรับหน้าที่ล่าตะข่ายให้กับทัพช้างศึกของเรา เริ่มจากปีกขวา ผมคาดว่าจะเป็นหมายเลข สิบสี่ พันธมิตรประพันธ์ ที่มีความคล่องตัวและไปกับบอลได้ดี ส่วนปีกซ้ายต้องเป็นหมายเลข แปด ธนาวุฒิโพชัย ที่มีความเร็วจัดจ้าน สามารถกระชากหนีแนวรับคู่แข่งได้ และตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหรือหมายเลข เก้า จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากยศกรบูรพา ดาวยิงความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลไทย ที่แฟนบอลทั้งประเทศฝากความหวังไว้ที่เขาในการจบสกอร์ให้เฉียบคมครับ บทวิเคราะห์และสรุปก่อนเกม สำหรับเกมนี้ต้องยอมรับว่าเป็นงานหนักมากๆของทีมชาติไทยครับ การเจอกับอินโดนีเซียในบ้านของพวกเขาที่มีเสียงเชียร์คอยกดดันตลอด เก้าสิบ นาทีไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ อินโดนีเซียถนัดคือ วิ่งสู้ฟัด เข้าบอลหนัก และใช้ความแข็งแกร่งเข้าข่มขวัญนักเตะไทยของเราตั้งแต่ต้นเกม ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของทัพช้างศึกก็คือ สมาธิและความนิ่งครับ เราต้องไม่หลงไปตามเกมของเขา ไม่เล่นนอกเกม และต้องคุมอารมณ์ให้อยู่ หากวัดกันที่ศักยภาพและทักษะเฉพาะตัวของผู้เล่นแล้ว ผมยังเชื่อว่าทีมชาติไทยของเราไม่ได้เป็นรองพวกเขาเลยแม้แต่น้อยครับ แต่ฟุตบอลไม่ได้วัดกันแค่ตรงนั้น มันวัดกันที่แท็กติก ทีมเวิร์ก และที่สำคัญคือหัวใจที่แข็งแกร่งครับ เกมนี้จะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญของโค้ชวัง ธวัชชัย ว่าจะสามารถวางหมากและแก้เกม เพื่อรับมือกับความกดดันมหาศาลนี้ได้ดีแค่ไหนครับ ผมเชื่อว่าถ้าหากนักเตะของเราเล่นได้ตามแผนที่วางไว้ มีวินัยในเกมรับ และใช้โอกาสในเกมรุกไม่เปลือง เราก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นฝ่ายสร้างเซอร์ไพรส์บุกไปคว้าชัยชนะถึงถิ่นพวกเขาได้เช่นกันครับ แต่งานนี้บอกเลยว่ามีเหนื่อยแน่นอน และหากเรามีจังหวะผิดพลาดหรือประมาทแม้แต่วินาทีเดียว ก็อาจจะโดนลงโทษได้ทันทีเหมือนกันครับ สกอร์ที่คาด เป็นเกมที่ออกได้ทั้ง สาม หน้าจริง ๆ ครับ แต่ด้วยศักดิ์ศรีและแรงผลักดันที่ต้องการล้างตาให้ได้ ผมขอทายใจแบบเอ็นเอียงเข้าข้างทีมชาติไทยของเราเล็กน้อยครับ ผมคาดว่าเกมนี้จะสู้กันอย่างสูสีและอึดอัดมากๆ แต่สุดท้ายแล้วจะเป็นทัพช้างศึกที่อาศัยความเก๋าและจังหวะที่ดีกว่า เบียดเอาชนะไปได้อย่างหวุดหวิดครับ ผมขอฟันธงว่าไทย หนึ่งศูนย์ อินโดนีเซีย ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากเป็นกำลังใจให้เราฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตามช่อง TONKLA TACKLE แล้วกดกระดิ่งไว้เลย จะได้ไม่พลาดความมันแบบนี้อีก